พ่อมั่นใจตัวไหนครับ
75
สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮง ม่วนชื่นครับผมเนาะวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะพ่อคำคนฝันแม่นครับผมเนาะ ให้ตัวไหนออกตัวนั้น เนาะ63ก็เข้าตรงๆครับ65ก็ว่าตัวเก่า เนาะ งวดที่ผ่านมาให้65 56เม็ดเดียว งวดก้อนหน้านั้นให้63พี่น้องเอางวดนี้ ให้มาต่องวดครับผมเนาะ7557ครับ แต่ว่ามือจุดนี้มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายเพราะว่าฝันวันพระเพิ่นว่าเอาแขนๆเลย ฝันมือวันพระครับ เนาะ บ่เนี่ย ตัวเก่าว่าซั่นเด้เต่าโกอีกแล้วบอกพี่น้อง เนาะเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เบอร์บ่ได้หยังหรอกก็แต่ว่าเกี่ยวตามความฝันเด้อ
โอ้
โอ้
ความฝัน
เกี่ยวตามความฝัน
ครับผม สวัสดีครับพ่อคำครับผม
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อคำ
คันบ่บ้านอีหลีบ่เห็นกันมักง่ายเด้
บ่เห็นบ่เห็น
ไปทำบุญ
หือ
อยู่บ้าน
ฝันบอกครับ
ในความฝัน
ในความฝันไปทำบุญอยู่บ้าน
บ้าน
โอ้
มือบุญเขาชากันนะ
โอ้ฝันแต่ว่าคนบ่ได้ไป
ไปผมก็ไป
โอ้คนไปอยู่
ไปนอนอยู่พุ่นละ
โอ้เออว่าเลย
โอ้วังหันสองสามมื้อที่หาบ่เห็นนี่ไปนอนอยู่พุ่นดี
นอนอยู่พุ่น
เออว่ามันฝันไปทีนี้กันเนี่ย
บ่
โอ้ไปทำบุญบุญเขาสากไว้หั่น
ไปทำบุญทำหยังอยู่ทั้งบ้าน
เออ
นี่คืนก็เลยนอน
โอ้
นอนมา
ขึ้นบุญเขาสาก
นอนก็ มีช้าง
หือ
ช้างกับงู ไปนำกัน สิไปหับเอาผม ย่านผมบ่มา
โอ้เมียบ้าน
ครับ
ช้างกับงูอยู่พี้บ่
แม่น
นำไปหับเอาพ่อคำอยู่บ้าน
แม่น
โอ้ย่านบ่มา
ย่านบ่มา
โอ้ย่านบ่ขึ้นมาบ้านพี่
ครับ
โอ้เพิ่นไปนำเอาเลย
นอนอยู่ในความฝันเด้นี่
อ่ะ
นอนอยู่งูไปเกี่ยวเลย
โอ้โธ่
เกี่ยวผม ช้างก็เลยหอบ
เออ
เอาฮวง
เออ
เอาฮวงหอบทั้งผมทั้งงู
โอ้ปาโธ่
หอบเอาเลย
เออ
ไปคือจัง มาคือจัง เหินฟ้าอากาศมานี่
เออลอยมาเลย
อ่า
เหาะมาเลยวะเถอะไอ้
แม่น
โอ้
อืมเอา
เออ
ย่านบ่มา
ขั้นกันรูมเลยว่าต่อไป
เออย่านบ่มาแห้งอ่ะ
คันผมไปทางพุ่นนี่เดี๋ยวมาผมจะบ่มาง่ายเลย
เออ
คันผมไปอ่ะ
อ่า
ไปก็บ่โดนนี่หยังเลยแค่มือสองมือจัง
อ่า
นำบ่นี่แหม่
เออจังได๋ไปนำมาดิ
โอ้
ผมก็ตั้งให้ทั้งด่าให้พุ่น
อ่า
โอ้ให้งูกับสร้าง
แม่น
โอ้
โอ้อ่า
มาอีหยัง
เออ
สิกลับไปอยู่
อืม
มาทำบุญหาพ่อ
อืม
มาใหญ่ก็สากมาเฮ็ดกันก็ต้มขนม
อื
ให้พ่อ
ม
เออ
สิกลับไปอยู่เป็นห่วงเป็นไงครับแกว่าซั่น
โอ้
ผมให้ก็ยังให้เมียผมหรอก
โอ้โห
โอ้โห
เออ
ศูนย์แห้งตัวนี้
เออ
อืม
บัดนี้เลยกลับมา
เออ
กลับมาก็ขี่เหินมาก็เอาผมมาลงนี่เลยนี่
เฮ้ย
ลงมึงรถที่แตก
โอ้มองโตท่านนี่
มองจอดรถอีแตกเด้
แม่น
ปาดทั่ว
ว่างแล้วผมก็ เดินเขาเถียงไปเลย
โอ้
เดินเขาเถียงหน้าเลย
เออ
บ่สนใจบ่ได้เว้ากับหยังเลยเอาแตะไผสิไปหยังมาหยังบ่ ผมบ่สนใจเลย
โอ้ว่าศูนย์ให้สร้างกับงู
บ่สนใจเลย
โอ้บ่ศูนย์ดิ
บ่
อืมเห็นซื่อๆอยู่
อืม
อืมอืม
คือเขาไปหับมา
เออ
ยังแต่ผมบ่สั่นหายสั่นดาเลย
เออ
อ่า อืม
บัดนี้มันเป็นจังซี่แล้ว
อืม
มันสิว่าไงผมก็สิตีให้คือ
โอ้
95
อันให้ว่ามาฮอดแล้วปุ๊บนี่ก็คิดว่าสร้างกับงูนี่ ไปเอามาแต่ว่าบักขากับนี่ สร้างเกี่ยวเอางูกับพ่อคำนี่เหาะมาเลย
อืม
เหาะ
อ่า
มาทางอากาศเลย
มาฮอด เออเหาะสูงมาถึงอากาศเลย
อืม
แมน
มาลงตรงทางเขาเทียงหน้าเจ้าของนี่ละ
แมน
อ
เอือ
ม
เอามาลงแล้วผมก็เดินก็ไปเฮี้ยนผมเลย
เออ
อ่า
อืม
โอ้ไปแค่บ่กี่มื้อก็สิฟ้าวฟังหยังเต
เออ คือฮอดแห้งย่านบ่มานำเอาตัวนี้
ไปนำ ย่านบ่มาเต
อืม
ภูมิเพิ่นย่านบ่มาว่าซั่นพี่น้องอ้าว
เออ อืมอ๋อ
อ่าพอเลยคิดว่า
เอา นี่ก็เอา95ไป
อ่า
ผมสิตีให้
อ่า
มันบ่เห็นเลขเห็นเบอร์อีหยังเนาะ
โอ
เอออันนี้คือว่ามันสูงละเหาะมาเนี่ย
้ เหาะมาเนี่ย
เออ
มีงูมีช้างมีคนด้วยพี่น้อง
เออ
กับ75
อ่า
75ก็มีแล้วก็นั่นผมก็
โอ้เก็ตหานี่มีแล้วตัวเดียวโคโลตองวดนะ
ตองวัดคือ75
เออบาทนี้คือ
85
759สามตัวดิ แม่นบ่
อืม
คือพอคำว่า มันเป็นแค่สองตัวคือเขา
อืม
เขาได้แล้ว75นี่ตั้งแต่ตองวดเห็นว่าย่ำเลยว่าทำไม
อืม
ซ้ำมาย่ำเลย
อืม เพราะว่าเขาเจ้าเอาของมาให้เนาะตองวัดเนาะ
เออเขาเจ้าของมาให้เด้
อีเจ็ดสิ
ตองวดมัน ตัวไหนก็พ่อคำ
95 75
95กับ75เท่านี้
85
85
โอ้
เอาสามตัวนี่975แม่นบ่
95 85
แม่นลบสามตัวนี่975
อ่า อืม
85 95
อืม อืม งูนี่ก็ด้ามเจ็ดเดียวเนาะ
เออสร้างกับเก่าอยู่แล้วดี
โอ้โธ่
พอค่ำกับหาอยู่แล้วมันน่ะ
คน กวาดกันรู้อยู่หั่น
เอองูเกี่ยวพ่อค่ำ
อ่า
สร้างเกี่ยวพ่อค่ำกับงู
เกี่ยวคือกัน
เกี่ยวเพื่อกันเอาง่วงนี่นะเอาง่วงพัน
โอ้ อ่า อ่า
อุ้มเอามาเลย
อุ้มหัวมาเลย
เหาะ
จำไว้ตัวหนึ่ง
เฮ้
เฮ้ยพอ
51
หาหนึ่ง
โอ้โธ่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห หาหนึ่งหาหนึ่ง
โอ้หาหนึ่ง หาหนึ่งกับหาเจ็ดคือเก่านี่ละเจ้
ตัวเก่าดีแล้ว
คล้ายๆกันใกล้ใกล้เคียงกันมากเลยนี่
เออ
อืม
เนี่ย
มันสูสีบ่ สิบวกก็บ่บวก
เออ
สิเว้าก็บ่เว้าแหม
อ่า อ่า
เรื่องผม มันก็บ่ถือกันเนาะ
เออ
กับงูกับหยังย่านเนาะ
อืม โอ้บ่ถือกัน
เห็นว่าย่านงูวะเถอะเว้ย
แทนที่สิ
อืม
เพิ่นสิมาให้มาบอกมาหยัง
อ่า
เจ้าผม แก่แข็งสู
โอ้ย่านอยู่ข้างย่าน อืม
ย่านอยู่แห่งใจแข็งสู่ปล่อยงูลัดมาเลย
อ่า
ลอยองลงลงมาเลยวะเถอะ
<laughs> เอามันก็ คล้ายๆกันดิ
เออ
ผู้เพิ่นเอาของมาให้ต้องวัดน่ะ
เออ
อีก75มื้อสิกลับขึ้นมาน่ะ
นั่นแล้ว
อันนี้ก็
บ่ได้กลับขึ้นมา
ฮะ
บ่ได้กลับขึ้นมาเลย
ที่ อันผู้มาต้องวัดบ่ได้กลับขึ้นมา
ยัง
เอ้าก็นี่ดิกับผู้นี่ดิพ่อกลับไปกลับขึ้นมานี่ดิ
เออไปเอากลับขึ้นมานี่ดิ
เออ
สร้างกับงูนี่ดิ
เออสร้างกระมูไปฮับกลับขึ้นมานี่ดิ
เออ
เอาอยู่ดีๆก็บ่ได้คือว่าสิไปเด้อบุญข้าวสากก็ได้
เออ
เนาะ
แม่น
ก็ได้เดินทางไปแล้ว
แม่น
อืม
แต่ว่าตัวเก่าก็ สูสีเด้อตัวเก่าเด้อ
ตัวเก่าเท่าใดพอ
เอาตัวเก่าออกว่ามั่งหั่น
56นี่
เอา
นี่นี่9559นี่
ก็สิสามรอบติดไปนั่นบ่พอ
เออ
บ่แน่เด้อ
เออบ่แน่เด้อว่าติ
แต่วนๆอยู่นะ พันกันล้อมๆอยู่หั่นเตี้ย ที่เนี่ยพ่อค่ำก็หาอยู่แล้วเนาะ
เออ
อ้าว
พ่อค่ำก็หางูเพิ่นก็เอิ้นว่าเจ็ดอยู่แล้วช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
งูก็เกี่ยวไว้
เอองูก็เกี่ยวไว้มันหัดติดกันอ่อนตอนไม่ทั้ง
ช้างเกี่ยวรัด
เออ
เหาะเลยบาดนี่
เหาะเลย ช้างอยู่ทางหลัง
ว่า
ช้างอยู่ทางหลังติ
โอ้ย
ก็ไปบ้านเก่าพุ่นล่ะแต่ว่า
โอ้ไปบ้านเก่า
แต่ว่าวิ่งไปฮับผมกลับขึ้นมานะ
เออ
งูกับช้าง
อ่า
โดยมากก็ในสติของผม
อ่ะ
นอนอยู่หน้านี่สิมีแต่งูกับช้างเลย ผมครอบคลุมหรือครอบคลุมผม
โอ้
โอ้เท่านั้น
อยู่บริเวณ
สิให้โชคให้หยังติ
แม่น
อืม
แนวอื่นบ่มี
อืม
โอ้พ่อคำก็เลยว่ามันไปบ้านเก่า โตเก่าอาจจะยัง
9565
เออ 95 65หันหัวลงเลยดิเนาะเอาหัวลงไว้หันลงไว้
ผมก็บอกไว้เฉยๆหรอก
เออ
ถ้าเทียมันลอยออกมาวันเดียวโอ้
เออ
โหโทษทั้งกาอยู่
เออโทษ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 เด้อ
65
สองงวดสามงวดซ้อนก็มีเลย
กลับหัวแล้วพี่น้องเอ้ย9565
เออ
อืม
ครับเป็นตัวเก่าพ่อคำว่ามันก็มันมีสิทธิ์ได้อยู่เพราะว่ามี95อยู่เนาะ
อ่า
เออ
อืม
นี่แหละตามความฝันของผม
อืมครับผม
ในวันนั้นศีลที่ออกพรรษาที่ไปทำบุญ
บุญข้าวสากว่าหันเต้
เออ
แม่น
อืม
วันนี้นี่ ผมฝันผมสิบ่เอาเขามาเกี่ยวเลย
โอ้
บ่มีผลประโยชน์อีหยัง
เออ
อืมพิจารณาเอาพี่น้อง
เอาแต่วันศีลวันที่มันเป็นนั่นอย่าง
อืม
ครับ
อืม
โอ้มันวันที่ว่า
อืม
มันนำหาผม
เด้โอ้เอาบ่แม่นนี่บ่นำหาจนนั้น
เอา
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์เด้อเออเอา
เอาพ่อคำจับไปแน่
เอาประมาณนี้เนาะ
ครับผม
อาจจะได้สามตัวก็ตัดเอาด้วยนี่ละพี่น้อง
สามตัวก็อยู่ในนี้
อืม
แคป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 ไปครับ FC ครับผม
นี่ผมเว้าตามความฝันได้นี่
ครับครับ
ผมบ่ได้คิดโฆษณาคือเขาขายยาขาย
เออ
โทรทัศน์
เออ
คือฝัน
บ่ฝันกับผม คือบ่ฝันไปเลย
เออ
บ่พื้นฝันมันฝันคู่มื้อนั่นล่ะ
เออ
คนเฮานี่
เป็นไปบ่ได้ที่บ่ฝันว่า
จังพอไหว
เออ
จังว่าให้แห้งงูนี่
ครับผม
นอนหลับก็ต้องฝันล่ะ
โอ้ ฝันทุกคืนพอ
เออ จักสิเป็นจริงบ่เป็นจริง
เออ
ครับผม
เอา FC ครับผม
พิจารณาเอาพี่น้อง
ครับผม
เนาะ
เป็นแนวทางเลยครับเด้อ
เป็นแนวทาง
ครับ
เป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่น
ครับ
เนาะ 95 75 759 พี่น้อง หรือจะว่า 958 เมื่อละ
เออ
กับบ่แน่บ่นอน
แม่น
ติดห้าเพิ่นว่า แต่ความฝันกะงูเกี่ยวกันล้อมมาแล้ว
เออ
เนาะ
งูเจ้าเพิ่น งูเจ้าเพิ่นบัดนี้ช้างอุ้มเอาทั้งงูทั้งคน ช้างละพาเหาะมา นะครับเนาะ อาจจะเป็นบนเป็นล่างนะครับเด้อ FC ครับผม
ผม
นี่ก็พูดด้วยความฝัน
ครับผม
มันบอกมาเป็นตัวยงๆ คือ
งวด
งวดทุกงวดที่ผ่านมานี่ก็
เออ
บอกตัวเดียวล้นๆ เลย
อ๋อ
ความฝันมันได้แปลจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
อันนี้ในความฝัน
ครับผม สุขมันๆ ลำๆ เรื่อยๆ เด้อ FC ครับผม
ตามนั้นครับผม
นะ
ปังๆ ทุกท่านครับ
ครับ
คือแต่สิอยากเว้า คือแต่สิอยากตั๋วพี่ตั๋วน้องไป บ่แม่น เอาความจริงไปโลด
ครับผมคือต่องวดนี่
ครับผม
พ่อคำนี่